มองเห็นอารมณ์ของตนเอง บางครั้งเราอาจรู้ตัวดีว่ากำลังโกรธ เศร้าดีใจสับสน หรือมีอารมณ์บางอย่าง แต่สุขภาพใจของเราโดยรวมจะเป็นอย่างไร วิธีหนึ่งที่จะรู้ได้ก็คือ จินตนาการถึงน้ำในรูปแบบต่างๆ เพื่อจับอารมณ์ของเราว่าเป็นอย่างไรในแต่ละวัน เช่นส่วนใหญ่มันนิ่ง ใสเหมือนน้ำในบึง กระเพื่อมเหมือนคลื่นในแม่น้ำ หงุดหงิดเก็บกดเหมือนน้ำในบ่อ ที่มีตะไคร่ปกคลุมที่ผิวจนดำมืด เย็นกระด้างเหมือนทะเลสาบน้ำแข็ง เปลือกนอกดูสงบนิ่ง แต่ภายในมีปัญหามากมายที่ยังแก้ไม่ตกสุมอยู่ ประดุจผิวน้ำที่มีก้อนน้ำแข็งจำนวนมาก หรือยอดของภูเขาน้ำแข็งลอยอยู่ข้างบน ปล่อยเสียงร้องไห้โฮออกมาเหมือนสายฝนที่กระหน่ำเทลงสู่พื้นดิน เต็มเปี่ยมด้วยอารมณ์ ประดุจฟองน้ำที่อมน้ำไว้จนชุ่ม พร้อมที่จะระเบิดความโกรธออกมา เหมือนลาวาที่พร้อมจะประทุออกมาจากยอดภูเขาไฟ สนุกสนานและมีชีวิตชีวา เหมือนน้ำในลำธารที่ไหลเชี่ยว สับสนและไม่เข้าใจ เหมือนหมอกหนาที่ปกคลุมเหนือผิวน้ำ รู้เท่าทันอารมณ์ เหมือนคลื่นกระทบฝั่ง ที่เข้ามาแล้วออกไป บางทีเราอาจมีอารมณ์ทุกอย่างที่กล่าวมาแล้ว ผสมปนเปอยู่ข้างใน หลังจากที่เรารู้ว่าอารมณ์โดยรวมของเราเป็นอย่างไร จงก้าวสูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ด้วยการจินตนาการภาพของเมฆหมอกที่กำลังคลี่คลาย น้ำแข็งที่กำลังละลาย ภูเขาไฟที่กำลังสงบ ตะไคร่เหนือผิวน้ำที่กำลังลอยแยกออกจากกัน เมื่อเราทำได้เช่นนี้ เราจะรู้สึกว่าอารมณ์ของเราเต็มไปด้วยพลัง พร้อมๆกับรู้สึกมีความสงบนิ่ง และสันติสุข อัตตาและอารมณ์ อัตตายุ่งเกี่ยวกับอารมณ์อย่างไร เราลองมาเริ่มต้นด้วยเรื่องความโศกเศร้าและการไม่ยึดติด ถ้าเราไม่สามารถปล่อยวางสิ่งที่ไม่ได้เป็นของเราอีกต่อไปแล้ว เราจะเริ่มต้นกระบวนการด้วยการยึดติด ครอบครองและสะสม อย่าลืมว่าอัตตาไม่สามารถยอมรับสัจธรรมเรื่องความตาย โดยเฉพาะการตายของตัวมัน และความรู้สึกที่ฝังอยู่ลึกๆว่ามันเป็นศูนย์กลางของสรรพสิ่ง ดังนั้นเมื่ออัตตารู้สึกโศกเศร้า แทนที่มันจะยอมรับความรู้สึกนี้แล้วปล่อยวาง อัตตากลับยึดกุมมันไว้โดยไม่ยอมปล่อย เพื่อจะได้ไม่ต้องรับรู้ความรู้สึกสูญเสียใครบางคนหรืออะไรบางอย่างไป บางครั้งมันจะหาทางยึดติดกับความสัมพันธ์ที่จบสิ้นไปแล้ว ปล่อยการจมอยู่กับเรื่องราวต่างๆในอดีตหรือเฝ้าคิดถึงแต่เรื่องใครบางคนที่ไม่มีวันหวนกลับมาอีกแล้ว แต่บางทีมันก็เสาะแสวงหาส่วนเกินของชีวิต เช่นมันต้องการรถยนต์เจ็ดคัน รองเท้าหนึ่งร้อยคู่ แฟนเจ็ดคน การสร้างธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ เพื่อไม่ให้รู้สึกว่าพ่ายแพ้อีกต่อไป อัตตาอาจพยายามที่จะปลอบตนเอง ด้วยการพูดอะไรบางอย่าง เช่น ทำไมจะต้องไปแคร์กับรถคันนั้น รองเท้าคู่นี้ หรือใครคนนั้น ในเมื่อมันยังมีอีกตั้งเยอะแยะ ทำนองเดียวกัน เวลาที่เรารู้สึกอิจฉา เรามีทางเลือกได้มากมาย เราจะทำอย่างไร เราจะยอมให้อัตตาของเราหลอกลวงว่าเราเป็นมหาเศรษฐี มีอำนาจ และมีเสน่ห์มากที่สุดเพียงคนเดียวในโลกนี้ไหม เราจะบอกให้ทุกคนที่รู้จักหยุดทำความดีตามความสามารถหรือพรสวรรค์ส่วนตัวของพวกเขาไหม เราจะตัดหนทางไม่ให้ใครสามารถแข่งขันกับเรา เพื่อจะได้ไม่มีใครทำให้เรารู้สึกไม่มั่นคง หรือสูญเสียตำแหน่งพิเศษที่เราคิดว่าเป็นของเราเพียงคนเดียวในโลกนี้ไหม หรือเราจะให้เกียรติจิตวิญญาณทุกดวงที่อยู่ในทุกๆคน เพราะเรารู้ว่าทุกคนต่างก็เชื่อมโยงกันในระดับของธรรมะ ดังนั้นจึงไม่มีใครสามารถเอาชนะอะไรไปจากเราได้ เพราะอันที่จริงเราก็คือส่วนหนึ่งของทุกคนและอยู่ในทุกหนทุกแห่ง ถ้าเราไม่เรียนรู้ที่จะจัดการกับอารมณ์ของเราด้วยจิตวิญญาณเช่นนี้ เราจะจัดการมันอย่างเห็นแก่ตัว ซึ่งทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่มีน้ำใจมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจะปิดกั้นความมีน้ำใจที่มีอยู่ในอารมณ์ของมนุษย์ตามธรรมชาติ เมื่อเราเป็นคนไม่มีน้ำใจ เราก็จะกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นคนจิตใจเย็นชาและไร้ความปราณีไปในที่สุด นั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมเราจึงควรปฏิเสธความคิดที่เชื่อว่าควรเปลี่ยนอารมณ์ไม่ดีให้เป็นอารมณ์ดี เราต้องการให้คุณรู้จักและได้สัมผัสอารมณ์ทุกชนิดของคุณ และไม่อยากให้คุณคิดว่าคุณไม่ควรมีอารมณ์บางชนิด เพราะคุณคงไม่อยากและไม่สามารถทำให้อารมณ์บางอย่าง เช่น ความโกรธหรือความอิจฉาหลุดออกไปหมดจากตัวคุณ เหมือนกับที่ไม่อยากให้ตาของคุณหลุดออกไปจากเบ้า หรือหูขาดหลุดออกไปหรอกนะ จงโอบกอดความรู้สึกทุกชนิดของคุณ จากนั้นจงก้าวต่อไป เพื่อค้นหาสิ่งที่ความรู้สึกต้องการจะบอกออกมา วิธีนี้จะช่วยทำให้อารมณ์ของคุณเต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาธรรม แทนที่จะเห็นแก่ตัวแต่ฝ่ายเดียว และนี่เป็นความน่าสนใจของการปฏิบัติตามวิธีนี้ โดยเฉพาะเมื่อเกิดกิเลสผุดขึ้นมาในอารมณ์ของเรา จำไว้ว่าจิตวิญญาณของเราไม่จำเป็นต้องครอบครองอะไร เราอาจสร้างจินตนาการหรือรู้สึกว่าเรามีทุกอย่างพร้อมแล้ว แล้วเราจะรู้ว่าความรู้สึกเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอที่จะทำให้เรามีความสุขได้แล้ว บทสวดมนต์ในจิตวิญญาณของเราดำรงอยู่ตลอดมาไม่เคยสูญสลาย และยังทำให้จิตใจสงบมั่นคง เป็นบทสวดมนต์โดยธรรมชาติที่เราสามารถสวดและใช้มันเพื่อทำให้จิตใจสงบเข้มแข็ง โดยเฉพาะเวลาที่อารมณ์ของเราพลุ่งพล่าน ธรรมะมอบความสงบเพื่อให้เรายอมรับในสิ่งที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เราทำได้ และปัญญาที่จะแยกแยะข้อแตกต่างของทั้งสองสิ่ง เรามีบทสวดมนต์ตามธรรมชาติของเรา เพื่อคงความเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณ โปรดใช้ร่างกายของเราเป็นเครื่องมือแห่งการสวดมนต์เพื่อสันติสุขของบทสวดมนต์นั้น ที่ใดมีความเกลียดชัง ให้เราเป็นความรัก ที่ใดมีความขุ่นเคือง ให้อภัย ที่ใดหมดหวัง ให้เป็นความหวัง ที่ใดมืดมิด ให้เป็นแสงสว่าง และที่ใดเศร้าโศก ให้เป็นความรื่นรม เราไม่ต้องการคำปลอบประโลม แต่เราจะเป็นผู้ปลอบประโลม ถูกเข้าใจ แต่จะเป็นผู้เข้าใจ เป็นที่รักแต่จะเป็นผู้ให้ความรัก เพราะการให้เท่านั้นที่จะทำให้เราได้รับ การให้อภัยเท่านั้นที่เราจะได้รับในการให้อภัยกลับคืน และในความตายเท่านั้นที่เราจะได้เกิดใหม่ในชีวิตนิรันดร์ ในความตายในบรรทัดสุดท้าย หมายถึงการตายของอัตตา เพื่อให้สามารถเกิดใหม่เป็นส่วนหนึ่งของธรรมะ ซึ่งเป็นตัวแทนอันแท้จริงของเรา และเป็นอมตะ โปรดเจาะเข้าไปในความรู้สึกของเรา ประเด็นสำคัญ ความรู้สึกทุกอย่างเป็นรางวัลสำหรับเรา และความรู้สึกทุกอย่างเป็นเพื่อนของเรา การจัดการกับอารมณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยให้เราดึงดูดสิ่งที่จำเป็นในการบรรลุความปรารถนาของจิตวิญญาณ ไม่ใช่ของอัตตา จำไว้ว่าจิตวิญญาณของเราไม่จำเป็นต้องครอบครองอะไร เราอาจสร้างจินตนาการหรือรู้สึกว่าเรามีทุกอย่างพร้อมแล้ว แล้วเราจะรู้ว่าความรู้สึกเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอที่จะทำให้เรามีความสุขได้แล้ว เวลาที่เราใช้กฎแห่งการดึงดูด แทนที่จะสนใจแต่สิ่งที่เรารู้สึกดี จงเอาใจใส่กับสิ่งที่เรารู้สึกถูกต้อง ให้รู้สึกดีด้วยการทำความดี ยิ่งเรารู้สึกดีมากเท่าไหร่ในการดึงดูดอะไรเข้ามา เราจะยิ่งมีโอกาสได้รับมันมากขึ้นเท่านั้น แต่เราจะแหกกฎอาการน่าเศร้าที่รู้สึกดีอย่างไม่มีเหตุผล คนที่ไม่รู้จักความลับข้อนี้ จะเบี่ยงเบนการรู้สึกดีด้วยการปัดความรับผิดชอบ เขาปัดทิ้งสิ่งที่ควรยอมรับความจริงและแก้ไข เพื่อใช้เป็นความชอบธรรมของอัตตาในการเอาแต่ใจตนเอง ถึงขนาดที่รู้สึกดีในการทำเรื่องที่โหดร้ายหรือประกอบอาชญากรรม ฉันไม่จำเป็นต้องทนทำงานทั้งวันเพื่อเงินค่าจ้างเลย มันไม่เห็นรู้สึกดีเลย ฉันจะเล่นอินเทอร์เน็ตทั้งวันเลยดีกว่า หรือการไปเที่ยวบาร์ทุกคืน และดื่มสักสามหรือสี่แก้ว แล้วทำให้ฉันรู้สึกดีจริงๆ ฉันจะเล่นการพนัน เพื่ออาศัยให้ชีวิตของฉันมีความสุข แล้วฉันมีความสุขจังที่ฉันได้แจ็คพอตจากการได้รับรางวัลจากการพนันเหล่านั้น เพราะความบิดเบี้ยวที่เกิดจากการทำแต่สิ่งที่รู้สึกดีมีอันตรายใหญ่หลวง ดังนั้นจิตวิญญาณของเราอาจจะไม่ต้องการให้เราทำแค่สิ่งที่เรารู้สึกดี แต่ต้องการให้เราทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าถูกต้องมากกว่า เวลาที่เราทำอะไรที่รู้สึกถูกต้อง มันอาจไม่รู้สึกดีเลย แต่เราก็จะรู้สึกดีในที่สุด เพราะเราทำความดีและนั่นแหละที่เป็นประเด็น เพราะฉะนั้นถ้าชีวิตของเราลำบากและมีปัญหา จงแก้ปัญหาด้วยการทำความเข้าใจกับความรู้สึกของเรา ไม่ใช่จมอยู่กับแอลกอฮอล์ จงตั้งสติให้ดี ความรู้สึกของเราเป็นของขวัญอันล้ำค่า แต่อย่าลืมใช้กฎแห่งการดึงดูด เพื่อดึงดูดสิ่งที่เรารู้สึกว่ากำลังพยายามบอกอะไรกับเรา เพื่อให้เราสามารถเติมอารมณ์ของเราให้เต็มไปด้วยอำนาจของจิตวิญญาณ เปิดกว้างเอาไว้ ว่องไว และตอบรับสรรพสิ่งรอบตัวเรา เวลาที่เราใช้กฎแห่งการดึงดูด แทนที่จะสนใจแต่สิ่งที่เรารู้สึกดี จงเอาใจใส่กับสิ่งที่เรารู้สึกถูกต้อง ให้รู้สึกดีด้วยการทำความดี แสดงความดีใจด้วย หากใครหลายคนได้มีโอกาสได้เจอครูจิตวิญญาณ ที่ช่วยกำหนดอารมณ์ แล้วชี้ให้เราเห็นวิธีการในการเข้าสู่สภาวะอารมณ์ที่หลากหลาย เพื่อให้เราเข้าใจจุดมุ่งหมาย และใช้กฎแห่งการดึงดูดได้อย่างถูกต้อง และประสบเป้าหมายแห่งการใช้ชีวิตนี้ ความลับของการใช้ชีวิตแล้วกฎหมายจักรวาลต่างๆ ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วใช้ง่ายเสมอไปในทุกคน ต้องมีเทคนิควิธีอันชาญฉลาดด้านปัญญา จึงจะสามารถให้เราตกสังเคราะห์กิจกรรมเหล่านี้แล้วนำมาเป็นองค์คุณและองค์ประโยชน์ ให้กับการใช้ชีวิตของเราได้อย่างยอดเยี่ยม ขอให้ทุกท่านมีความสุขจากใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ บันทึกเสียงโดยแม่ครูน้อยเทวดาประจำตัว แม่ครูน้อยประตูธรรมห้าหนเหนือ ครูผู้ถ่ายทอดพุทธศาสตร์และวิทยาศาสตร์ทางจิต ครูผู้เชื่อมโยงมิติจิตวิญญาณ ให้ผู้คนได้พบเจอเทวดาประจำตัวมากกว่า เจ็ดร้อย ชีวิต เจริญสุขเจริญธรรม มีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้น นักศึกษาท่านใดที่มีโอกาสได้พบกับบทสวดมนต์อันเป็นธรรมชาติเดิมของจิตแล้ว ใช้กระบวนการนี้ต่อได้เลย เราจะเห็นเป้าหมายในชีวิตได้กว้างและไกลมากยิ่งขึ้น อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ออกไป ให้จิตวิญญาณที่หลับไหลได้มีโอกาสได้ตื่นรู้ ฟังมาถึงช่วงนี้ โปรดใส่หมายเลข ห้าห้าห้า เป็นกำลังใจให้กับห้องเรียนกันดีกว่าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ